สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องลำนำอีสานนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บเห็ดเหมือนเดิม
เห็ดหยังลูก
เห็นไหม
เห็ดเผิ่งขม
อ่าเห็ดเผิ่งขมครับ
เอ้ยหลายคัก
ตรงตรงนู้นก็มีเต็มเลยวันนี้มาคิดจะมาจะมาอย่างก็อ๋อมามาให้มาทำนี้กุ้งแล้วมื่ออื่นก็จะมามาเอาด้วย
มาใส่ตุ่มกุ้ง FC แล้วมาเจอคือเก่าแล้วครับคูสระครับ FC นี่ให้เบิ้ง
เต็มเลย
เห็ดเผิ่งขมครับมื้อนี้โอ้สมใจเด้อนี่ครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ นี่ครับ อันนี้ส่วนน้อยครับเดี๋ยวสิเริ่มเก็บจากนี่ละ FC นี่ครับ เก็บจากนี่ก่อนเอา
พาพามาถ่ายมึง
ลุยเลยน้องภูให้ลูกไส้ครับผมเก็บครับ
ชึบอ่ะหลุดออกเลย
เด็ดเด็ดออกลูกเด็ดอันดินออก อืม
หนึ่งดอก
มาใส่ตุ่มกุ้ง FC มาพออีกแล้ว ฝนมันตกหนักครับ ฝนตก โอ้ยมันก็สุดยอดแล้ว FC เอ้ยจังสี่
อุ้ยพ่อว่าต้องหักบอมันออกเลย
อืม
หลุดออกเลย
อืมคือว่าสิคัดเอาแต่ดอกไอ้งามๆนะ
อุ้ย
FC
พ่อ
คัดงามๆงัดเลยลูกงัดออกมาเบิ่งเลย งัดออกมาให้เบิดเลย เป็นก้อนทีเดียวก็ได้
เนี่ยเนี่ยมันหัดนะ
หืม
เนี่ยหัด
หืม
เนี่ย
เอาใส่ออกไป นี่ FC ออกเรียงกันจังซี่เลยครับนี่เอามืองัดโลดครับนี่งัดจังซี่ขึ้นมานี่ครับนี่โอ้โห
มึงอยากจังสันเลยเหรอ
ประทับใจครับ งัดจังซั่นแล้วลูกสิให้งัดจังไดนี่ครับให้น้องภูเขาจัดการครับสิแล้วง่ายบ่เนาะบ่เนาะมันหลาย FC สิซอยลูกชายเก็บอยู่
พ่อเอานี่ออกเนี่ย
หืม
อุ้ยหัดจะเป็นแผลเลยนี่
อืม น้อยๆอยู่เด้ครับนี่เห็นบ่ครับนี่น้อยๆแต่ว่าเฮาสิบ่ทันเอานะครับน้อยๆเฮาสิจงไว้ก่อนนะครับนี่นี่นี่
มืออื่นคอยมาเก็บ
เออ อีกมือนี่ครับนี่ใหญ่พอดีได้กินครับ
อ่าชึบ
อยู่กับน้องน้องภูครับลูกชายมาใส่ตุ่มกุ้งครับจึงได้หมานแถมมื้อนี้คิดอยู่ว่าอยู่เนาะน้องภูเนาะฝนมันตกหลายมื้อเนาะลูก
อุ้ยพ่อพ่อพ่อ
หื
เดี๋ยวจับจับให้แน่หัวมันจะหลุด
<laughs> เอาเอาหัวมันเลยลูกสั่นขาบ่ต้องเอาแล้วขามันสิหลุด
บ่บ่บ่หนูหนูพูดหนูพูดได้โอเคบ่หลุด
เอา อืม เอาใส่ลงไปลูก
เขาต้องพยายามทำให้มันงามงาม
มันสิงามหรือมันหลายบัดนี้
โอ้ยพ่อพ่อคิดว่าเด็ดเอามาขี้ดิน
มีถุงใส่แค่ถุงเดียว FC เอ้ยคิดว่ามันสิบ่ออก
เอา วงนั้นน่ะมันมีถุงนึงมันหอยอยู่
อืมว่าเป็นหยังลูกฝากเก็บมันสิค่ำล่ะตอนนี้ก็สี่สี่โมงครับ FC สี่โมงกว่า
อุ้ย ผมตด
หืม ว้ายว้ายโอ้ยผ่านเห็ดจังไดทั้งเก็บเห็ดทั้งตดเลย FC เอ้ยโอ้ยเนาะดีตัวบ่ดังแห้งบ่ได้เข้าคลิป
อย่าไปบอกคนอื่นนะครับผมอาย
<laughs> เขาเบิ่งคลิปก็ก็ฮู้ตัวจะไปบอกคนอื่นมานี่แม่โอ้ยเสียนเห็ดอีหยังว่าขี้กากแต่ว่าเอาใส่ลูก
ว้าว
FC เอ้ยเอาไปต้มครับต้มน้ำขมมันออกครับ
อุ้ยพ่อพ่อได้เด้
อยู่บ้านนี่
อุ้ย พ่อเป็นแฝดเลย
แม่เฒ่าเพิ่นต้มใส่ใบบักสีดาครับหรือว่าใบฝรั่งนั่นล่ะ FC
พ่อเป็นแฝดเลย
อืมเร็วๆลูกพอเก็บ สิคำ เพื่อที่จะเอาน้ำขมมันออก FC
พ่อมาทายหนูผู้กองเขาไปทายหมองอื่น
โอ้ยเหลือใจได้ FC มักบ่ครับจังซี่
พ่อมึงนั่นเดียวน้องผู้ไปเก็บ
สุดยอดเลยมา
ให้น้องผู้เป็นคนเก็บทั้งคลิปเลยเด้อ
มา มามาเร็วๆสั่นมันสิบ่ทันน้องผู้ซ่าเนาะ
เอากระเด็ดเด็ดอยู่นี่
เอาซ้ำมันแล้วพอเด็ดออกแล้วลูกซ้ำมันเลยใส่เลย เบิ่ง FC แค่กลุ่มเดียวครับมันสิเต็มไอ้ถุงแล้วผมสิเอายังใส่ไปอีกบุนี่
มันมีอีกถุงหอยอยู่ต้นใหม่
อืม แบบสี่ดีกว่าน้องผู้บ่เอาลูกตัวนั้นมันเฒ่าแล้วมาเอาตัวพี่เลย
เอาคิดบอก
บ่เอามันใหญ่มันสิเต็มถุงเฮามองพุ่นอีกบ่แม่นน้อยๆ
โอเค
มองที่เฮาเห็นที่แรกพุ่น คัดเลย คัดดอกงามๆเลยลูก
ตรงนี้น้ำ
เออดอกนั้นเอา
โอ้ยบ่ต้องเด็ดเลย
อืม
เฮ้ยผ้ามันก็มีเอาบ่
เอาใส่เบิ่งเบิ่งกัน
นี่นี่
เออดอกสั้นเอาลูกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงขึ้นเลยงัดขึ้นเลย
อืม
เออ
เก็บใส่เลยค่ะเมย์ต้องไปซะเนาะ
อืม
รูดกระบอกเป็นยังดอก
อืม
กินได้ อุ้ย
นี่นี่เอาดอกนี่ดอกนี่
มีแต่โตแฝดเลยอะพ่อ
อืม มันออกสิล่ะคันมันย่ามันออกลูก
อุ้ยพ่อโตสีบ่
มา บ่
มันแก่
ไปเดินน้ำหนะเสี้ยนเห็ดไปหม่องใดอีก มองพี่ปะมองพี่
หน้ามันก็
ใส่มันดอกไงบ่
บอมีอยู่ดอกนึงน้อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
มาพี่มาเอามาเอาของของหลายดีกว่าลูกมันสิเปลืองคลิป
โอเค
เออ โอ้ย
ไม่ต้อง
มองหลายๆบ่เอาเว้ย
ไม่ต้อง
เสี้ยนเห็ดจังไดพี่พี่มุมพี่ก่อนลูก
เออใช่ใช่
ระวังระวัง นั่นละนั่นละเด็ดเอาเลย
เก็บมัน
นี่ FC ตุปูติปีครับนี่น้อยๆครับงามๆนี่ครับ อืมพี่พี่ลูกนั่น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 ดอกคางต้นไม้นั่น
เห็นแล้ว
นี่นี่นี่ งามๆเลย อันตัวน้อย
อุ้ยขาใหญ่อ่ะ
อืมอันตัวน้อยไว้ก่อนตัวน้อยไว้ก่อน พุ่นพุ่นพุ่น
นี่ดิ
เออนั่นเอาระวังระวังเหยียบน้ำแน่ลูก
ตัวนี้เอาปะ
บ่ คือจะเอาวะเอาเลย นั่นละกำลังแซ่บ
เหรอ
อืม นั่นน้ำนั่นน้ำข้างใน
เห็นอยู่แต่ว่าเอาไม่ออกก่อน
อืม มันหลาย FC ก็ต้องคัดเอาครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเต็มถุง
อุ้ยพ่อข้างในก็มีนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นให้แม่หน่อยจัดการให้แม่หน่อยได้ลงคลิปน้ำเนี่ย
นั่น ถ้าต้องยกไม่ออก
ให้แม่หน่อยลงคลิปน้ำอ่ะพี่พี่พี่ ให้เซียนเฮ็ดเขาเก็บครับมื้อนี้ ผมว่าสิเก็บซอยล่ะเขาบอกว่าเขาจะเก็บทั้งคลิปเลยเขาว่าผมก็สิ
ใช่คลิปนี้ต้องเป็นคลิปโปรดของน้องพ่อ
เออ อ่ะพอจะเก็บซอยนิดหน่อย
เราไม่แย่งน้องผู้เก็บอีกแล้วได้บอกว่านี่
โอ้ขามันโอ้ยแมงบงกินลูก นี่เด้เอา
อืม
อาจสิยาวแน่เด้อ FC คลิปนี้ครับสิบกว่านาทีพุ่นละเพราะว่ามันหลายไหม
นี่นี่นี่
มันหลายอีหลีครับ อืม ไปมองไหน นั่นนั่นลูกลูกพุ่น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  สีม่วงกันกำลังงามเลย อืม
ม่วงเข้มเลยนะ
อืม
อุ้ยนี่เดี๋ยวพ่อดอกน้อย
หน่อยเอาไว้ก็ลูกให้แม่น้อยมืออื่นสิมันสิใหญ่ขึ้นหน่อยนึง มามานี่มานี่ สวยๆ
นี่เร็ว
นี่ครับ FC นี่ เห็นไหมครับ ใส่น้องผู้เขาเก็บ นี่ดอกนึงลูก
ห้ามแย่งเก็บอีกดู
อืม นี่เอาดอกนี้ก่อน
นี่
โอ้โหเด็ดเนี่ยลูกเด็ดเนี่ย
เอาไปให้มีจ่องเฮ็ด
บ่เอาจังสั่นก็ได้ เอา
ให้มีจ่องเฮ็ด
อืม นี่ครับเสี้ยนเห็ดโอ้ยสมใจที่แรกเขาว่าสิบ่มาซอยพอสำนะครับ มาใส่กุ้งเขาว่าสิบ่มาเขาว่าฝนมันเปียกเขาว่า
พ่อพ่อผมอย่างนี้เขาว่าไปอันเฮ็ดอันนั้นยาผมก็มาเลย
สวยๆเลยลูก
อุ้ยข้างล่างดอกมันจะยืด
สวยมากครับดอกนี้ FC เดี๋ยวน้องภูลงไปเก็บให้ดูครับนี่
อุ้ยเกือบตกน้ำเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าอีสานก็เอิ้นว่าเห็ดเผิ่งขม FC ต้องมีการต้มน้ำออกก่อนนะครับถึงจะทำกินได้ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติขม คันผู้ใดมักจืดก็ต้มออกหลายๆครับต้มใส่ใบบักสีดา FC ไปตรงไหนตรงนู้นไหม
อืมก็ไปตรงหน้าสิที่มันมี
นู้นน้องภูเจอตรงนู้น อืม
อุ้ยเกือบเหยียบแล้วเกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้
ตัวนี้เอาไว้ก็ลูกเอาไว้ก็ลูกเอาไว้ก่อนเออ
เมื่อกี้เหยียบเครื่องนี้เลย
นี่ครับ FC เห็นไหมครับออกเป็นก้อนจังซี่ล่ะแต่ว่าเอาไว้ก่อนครับมืออื่นให้มันบานขึ้นกว่านี้จักหน่อยมันสิน่ากินครับ
ต้นนี้เก็บปะ
เก็บเลยลูก
เอาไม่กันน้อยๆอยู่เลยต้นนี้เถอะ
ไหน เออตะปุตัวนี้เอา อืม นั่นละเอา อืม โอเค
อุ้ย
ไห
เฮ็ดยังนั่น
เห็ดเบียร์ลูกตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่เอาเด้อ
ไม่ใช่
พุ่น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 เอาพุ่นเอา เอานี่เอานี่
เอาพ่อบ่เอาตี
บ่เอาบ่เอาตัวนั้นบ่เอาลูก
อ๋อหน่อยอยู่
สีสีมันอันนั้นแล้วสีมันจางแล้วนี่นี่นี่สองดอกนี่เอา บ่เอาตัวนี้
อ๋อ
สองดอก
ชิบ
อืมสามดอก ตัวใหญ่บ่เอาเด้อลูกตัวใหญ่ปล่อยเลยเดี๋ยวมันสิเต็มถุง แต่ว่าดอกนั้นเอา
บัวมันมีถุงนึง
ดอก นั่นนั่นดอกเดียวเอาลูกดอกเดียวใหญ่เอาดอกแฝดบ่เอา อืมเอาตัวนี้เอาไว้เป็นเชื้อมันเอาไว้เป็นเชื้อ
โอ้ยบัว
ให้มันได้เกิดอีกนี่
อุ้ยตอนไหนเลย
มันหลายอีหลีครับ FC
ตัวนี้เอาบ่
เอาลูกเอา อืม นี่
อุ้ยถ้าบ่มีใบใหม่มาบังไว้นะ
อืม นี่ครับ FC
มันอันนี้แหละ
สุดยอดเลย อืม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมด
ดอกนี้บ่เอาเด้อลูกดอกนี้บ่เอาดอกนี้เอา
มันมีมดด้วย
ต้องเฝ้าเก็บครับทำเวลานำมันหลาย FC ข้างหลังลูกข้างหลังข้างหลัง
เห็นอยู่
ข้างหลัง นี่ครับ เห็นไหมครับดอกสวยๆเลย
นี่เขาดูมันทงบ้าง
จะเต็มแล้ว FC มันยังยังอีกหลายหมองครับมันขึ้นอยู่คูสระ FC หลายครับ ก็เหมือนเดิมเลย FC ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลำนำอีสานครับกับไอเซียนเห็ดน้องภูครับ ตรงไหนอีกลูก นี่ เอาตรงนี้ก่อน อ่ะ
ตอนนี้ด้วย
อืม จะน้องภูจะลงจะเก็บได้ไหมถอดรองเท้าก่อนไหมกลัวลื่น
ไม่ต้อง
อืมไม่ต้องนะ
ไม่ลื่นหรอก
อืม เอาตามเลย
มาแล้วแต่สไตล์
เป็นแถวนะครับ FC เนี่ยเห็นไหมครับนี่นี่ โอ้โหเยอะครับให้น้องภูจัดการ
โอ้
อืมสวย
เห็ดตัวนี้มันกอกเหนียวเหนียวเลยล่ะ
สวย อืม
ชิบ
แต่ดอกมันยังเล็กอยู่สวย
เก็บให้หมด
เอาเลยลูก
ตวดเอาเลย บอกเลยว่ามื้อนี้ได้กินทุกวัน
อืม
แต่น้องแต่น้องผู้บ่กิน
<laughs>
เอาไม่ชอบกินเห็ดดิ
เขา เขาชอบเก็บนะครับเด็กทุกวันนี้ไม่เอาลูกลูกตัวนี้ไม่เอาเอาตัวนี้เอา ตัวนี้เอา ตัวนี้เอา
ตัวนั้นไม่เอาอ่ะ
ตัวเล็กเอา
แล้วทำไมตัวเล็กตัวนี้ไม่เอาล่ะ
ชี้แต่มือลืมลืมเอาลืมหันโทรศัพท์มาหาลูก ตัวนั้นเอาลูกสวย มา
อ้าว
โอ้โหเสียดายเลยนะเนี่ยเอาดอกมาเอาดอกมาขาไม่ต้องขาไม่ต้อง
เอาดอก
อ้าว หนูเด็ดทั้งสองแล้วเอาเอาเอาขามาด้วยทั้งนั้นอืมโอเค
มันหลุดอ่ะ
มา อันนี้ก็
มันแข็ง
มันสวยนะ
เอา
FC แต่ว่ามันมันเริ่มจะแก่แล้วครับเดี๋ยวน้องภูเออเลือกเอาอย่างนั้นนะลูก เนี่ยมันจะแก่แล้ว FC
หืมมันจะแก่แล้วก็ต้องรีบเอาไป
อ่ะแล้วแต่น้องภูเลย
เดี๋ยวมันจะแก่ก่อน
อ่ะแล้วแต่น้องภูเก็บเลยลูก
แล้วแต่เลยเหรอ
แล้วแต่เลยครับเก็บเลย
แต่เดี๋ยวพูดจะอ้อมไปเก็บตัวแก่มันนะนำ
บอ ตรงนู้นอีกยังเหลือเยอะลูก
ก็ได้
ไอ้ดอกสวยๆยังเหลือเยอะ งัดเลยงัดเลย
อุ้ยมีเห็ดมีเห็ดอันเบียร์อยู่ข้างในด้วย พูดรู้สึกว่าเหมือน
เร็วๆลูกเร็วๆจะเล่นทำไมเนี่ย
เป็นวันเพ็ญเลย อืมอ๋อก็ทำเป็นมุกไง
อืมเก็บข้างบนเลยพ่อเก็บข้างล่างนี่กลัวแกตก
เป็น
น้ำ
โอ้ย ตกอยู่นี่แหละทำไมกลัว ตอนนั้นผมมาอยู่ข้างซ้ายยังมาตกเลย
มันตกแล้วมันจะกิ้งคอนลอนไงเข้าใจคำว่ากิ้งคอนลอนไหม
ปีนเลยด้าปีนเลยด้าพวก
ปิ้นเลยลูกงัดเลย เว้าไทยผสมลาวอยู่นี่แหละ FC เด็กน้อยยุคใหม่ครับ
อืดอืด
เว้าลาวจ่อยๆบ่ได้ดอกไปไปนู่นไปนู่น ตรงที่เราเจอนู่นตรงที่น้องภูเจอนู่น
อ่าไปตรงนี้เลย
ตรงไหนอีก
เริ่มหนักด้วย
ตรงไหนอีกไหนเจอตรงไหน
ตรงนี้เด้ที่พาหมูเจอด้วย
ไหนไหนตรงเนี้ยเอาตรงนี้ก่อนไหม
นี่
อ๋อ
สามดอกเลยที่พาหมูเจออุ้ยพ่อบางที่มัน บางที่มันกันแน่นดิ
นี่ FC อืมมันมันมันยังอ่อนไงลูกมันอ่อนไงมันเลยก้อนแน่นไงมันบ่ทันดอกบาน ดึงขึ้นเลย
น้ำพุกวายุมองนั้นผู้อันที่เฮ็ดอันหัวมันหลุด
อืม อืม ใส่
อะดอกนี้บอกเก็บสินะ
ใส่
นั่น
บอบอลูกห้อยมันกัดแล้วไปเอาไปเอาตรงนั้นเลย มันเยอะนะ FC ทั้งเอาไม่เอาบ้างนี่ครับตรงนี้จะดอกสวยเลยครับสีกำลังสวยเลยตรงนี้
อุ้ยหัวหลุด
นี่ ดึงเลยเอาลากด้วยเออ
อุ้ยอืมดีนะหัวบหลุดเยอะ
เร็วต่อเนื่อง
ตอนนี้ยาวๆไป
อืม คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ FC วันนี้นะเราจะให้ดู ไอ้น้องภูเขาเก็บเห็ดครับนี่
อุ้ย
อืม
จะเหนียวปะ
ไม่เอาเอาตัวนู้นเอาตัวนู้นข้างในนั่นลูกนี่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 ข้างในนี่
อ๋อ
อืม
แล้วทำไมเจ๊เนี่ยไม่เห็นวะเนี่ย โอ้ย
ไหน
อ้าวหัวหลุดเลย
โหไม่ตั้งใจเก็บเลย
เอามาโดดนี่ลากนี่
ไปไปเอาตัวนู้นที่น้องภูเห็นว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ
เอาตัวนี้บอกสิ
ไหน มีเหรอ โอ้ยมันออกยังไงวะเนี่ย โอ้ยเน่าแล้วลูก อืมถ้าดอกมันสีไม่เข้มแล้วมันเน่า ไปนู่นไปนู่นตรงที่น้องภูเจอไว้นู่น ข้างในนู่นน่ะ
เดี๋ยวมึงเอามึงก็
ตรงไหนอีกอะ เจอไว้ตรงไหนอีก
แถวๆเนี่ยมึงนี่
แถวแถวนี้อีกแล้วต้องเชื่อ
นั่นนั่นนั่นมันอยู่ข้างในน่ะ
ต้องเชื่อเซียนเขาไหน
นี่น้ำเลยกันนั่น
โอ้สวยเว้ย สวยสวยสวยดอกสวยสีสวยเก็บเลยลูก
พ่อไปเก็บอยู่ข้างในมึงนี่
เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปหนูก่อน
บ่เดี๋ยว บ่บ่เดี๋ยวเก็บเองก็ได้
อืม นี่ครับ มากับเซียน
อุ้ยอืม
เซียนเห็ดอืมเดี๋ยวก็ขาดพอดี
ถึงกับขาด
เดี๋ยวก็ไม่ได้ถือกัน นี่ ไม่แกงนะ FC เดี๋ยวผมจะไปทำให้มันต้มให้มันนี่ก่อน แล้วก็กินกับส้มตำนึ่งกินกับส้มตำ
นู้ตรงนี้หน่อยๆอยู่
แต่ผมไม่ชอบขมเท่าไหร่ผมจะชอบแบบ
เก็บบ่นี่
ให้มัน
หน่อยๆอยู่
อันนี้หน่อยเอาเอาลูกตัวนั้นเอา
อืม
มีอีกไหม
ย่างตรงไปจะมีอีกดอกหนึ่ง
เห็ดเบียร์ก็หลายหลาย FC เอิ้นเห็ดเบียร์บ่ครับเคยกินบ่เห็ดหยัง ผมก็บ่ฮู้จักเด้เก็บมาแต่น้อยจนใหญ่ปานนี้
เฮ้ยเบตัวนี้เปีย
เห็ดเบียร์ไหนตรงไหนลูก ไป
ย่างเมื่อกี้น้องผู้ย่างต่อไปมันเห็นอีกดอกหนึ่งดิ
หลวงพ่อเห็นอยู่ข้างเทิงพุ่นบ่แม่นบ่ลูก
มันมีมันมีอีกดอกหนึ่งอ่ะ
แม่นบ่
ใช่
ไปไปย่างไป
มีอีกดอกหนึ่ง
อืม
น้องพูดจำได้เลย น้องพูดยังมากพูดยังเห็นเลยแต่น้องพูดประเด็ด
อืม เอาไว้ถ่ายคลิปว่างั้นเถอะ
หรือว่าจำผิดว่ะ
นานเห็นบ่ล่ะ จนขึ้นมานี่แหละไปไปเอาตรงนู้นไป ตรงนู้นลูกมันจะค้ำเอาตรงนู้นเร็ว จะเดินขึ้นไปทำไมที่เดิมนะ
อยากได้ต้นเถา
ไม่เอามันแค่นั้นพ่อกับแม่ก็จะกินหมดเลยนั่นน่ะ
โอ้
ไปเอาตัวนู้นเร็ว โอ้ย เซียนเห็ดนายพรานนี่จะเก็บอย่างเดียวเลยชอบเก็บแต่กินไม่เป็นนะแต่จะเก็บ เหยียบเลยลูกเหยียบตัวหน่อยไม่ได้มา
ตัวนี้ก็บ่เอาเส้นเป็ดเลย
เจ้าบ่ล่ะ
เอา
นี่ดอกนี่ลืมไม่ได้ยังไงนี่ ดอกงามๆเนี่ย
แต่ถ้าบ่บากเดกับย่างกายไปเลยตัว
โอ้ ย ลืมได้ไงดอกสวยๆไปเอานู่นไปไปเอาตัวไอ้หนูเจอนู่นไป ลูกชายครับบอกเก่งแน่จักหน่อยแต่บ่รู้ว่าเลี้ยงมาแล้วสิจักสิเป็นผู้ชายสิเป็นกระเทยดอก
บอกจังสี่เริ่มจะบ่เก็บแล้วเด้
<laughs> เอาเอาบ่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 
เริ่มเริ่มจะ
ไหนไหนนี่น้องภูเขาไปตรงนี้บ่แม่นบ่ที่น้องภูว่าเจออะ
บอแม่เป็นเห็ดเปียตัวนั้น
เห็ดเบี้ยใส่นั่นเด้ดอกบ่แม่นบ่
ใส่
น้องภูว่ามีอยู่ดอกนึงแหมอยู่นี่แหม
อ๋อนี่ดิ
ใส่
อ๋อลืมลืม
เออ อันนี้เห็ดกินลูกว่าแม่นเห็ดเบี้ย อันนี้มันเห็ด เห็ดเผิ่งขม เห็ดเผิ่งขม FC มันมาเกิดจังซี่ละครับนี่บรรยากาศต้นยูคาครับ
ต้นนี้ก็เห็ดเบียร์แม่นบ่
ทึบๆจังซี่ละต้นกฐิน
เห็ดเบียร์นะ
ฮะ เห็ดเบียร์ลูก คือว่าตรงนี้นะครับผมมันเคยออกเห็ดปวกใหญ่นะครับผมก็พยายามมาเลาะกับลูกอยู่บ่เศร้าแหล้วมาใส่กุ้งสามมือสองมือมาใส่ช่วงนี้ฝนมันตกครับเห็ดมันเลยออก อืม หมดแล้วบ่วะน้องภู
กิ้งกือมาตายตรงนี้
อ่ามันกินเห็ดเบียร์ละสิถ้างั้น มันกินถูกเห็ดเบียร์ไงมันเลยตาย ไม่งั้นมันก็หมดอายุขัยอะลูก
นี่นิ่งเลยอะพ่อ
อืม มา มาให้โชว์หน่อย มาโชว์ผลงานยกโชว์หน่อย ยกทั้งถุงโชว์หน่อย ยกขึ้นสูงลูก นี่ครับ
พ่อหมูหนูพูดกาพ่อหมูเลยเก็บตัวเท่านั้นเด้อ
โอ้โห <laughs> ไปไปเอาไปไปเอาเขาจะเก็บให้หมด FC จะไม่ให้เหลือเลย โอ้ย
ข้างข้างหน้าแค่นี้น่ะหนูพูดจะพยายามเขาไปเก็บให้หมด
โอ้ยไว้ให้แม่หน่อยแหน่แม่หน่อยบ่ได้เก็บน้ำเร็วไป
พอเฟสนี่ เดี๋ยวพี่
FC ดูนะครับนี่เดี๋ยวนะให้เขาเบิ่ง มันมันยังไงครับนี่รูปแบบแปลกๆ งัดเลยลูกงัดเลย
ว่าได้รูปเด็กหน่อย
นี่ครับ อืมนี่มันแฝดนะ FC นี่เห็นไหมนี่
รูปเด็กน้อยบิน บินเข้าถุงเลย
<laughs> อ่ะ ไป
ตรงนั้นด้วย
ไป
จะเก็บให้หมด
ไหน อันนั้นอันนั้นเทาป่ะลูก
โอ้ยเทา
แข็งอยู่แม่นป่ะ แข็งอยู่
ก็แข็งอยู่เทาหรือว่าเทาพูดจะเก็บให้หมดผมพูดบอกแล้ว
อืม ไปไปไปเอาพุ่นเตะให้ดังกันเตะบ่เอานั่น ดอกลังสวย
ไม่เตะ
ไปเอาตัวพุ่นเลยแล้วพอเลยจะได้จบคลิปลูกคลิปยาว ต่อรองจริงครับเซียนเห็ด พ่อบอกว่ามันแก่มันเฒ่าแล้วยังจะเอาอีกเอาเอาก็เอา เอาไปให้หมดให้
ก็คนมันชอบเก็บไง
เอาไปให้แม่หน่อยเลือกเอา เอาเก็บมา
เอาพอตัวไหนก็วิ่งขี้มาเก็บล่ะ
อ้าวก็พ่อบอกอะไรเด้ว่ามันเฒ่าอะไรก็เลยบ่เก็บเอาไง
หมายถึงว่าเห็ดขมตัวนี้หน่อย
ไถ
นั่น
มันน้อยแห้งเกินไปบ่ล่ะ โอ้เอา มาเอามาเอาดอกนี่มาเอาดอกสุดท้าย
โอ้
เอา นี่ FC เซแล้วครับเดินเซแล้ว
หัววัว
เอาเร็ว
เซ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 
อืม มาสรุปคลิป
วันนี้ได้มาเป็น
กิโลได้ไหม
น่าจะได้นะ
ไหนพ่อยกดูดิกิโลสองกิโลนั่นมันกิโลกว่า
พ่อพ่อถือ
อ่ะกิโลได้จะได้อ่ะถือ เราสรุปคลิปกัน ฝากฝาก FC แฟนคลับหน่อย มองกล้องด้วย ฝาก FC แฟนคลับ อย่าลืม
อย่าอย่าลืมติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ช่อง
ลำนำอีสานครับ
สวัสดี ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
แล้วก็จะ